สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวภูพานอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ สาวภูพานกะมีตำสูตรเด็ดอีกแล้ว มื้อนี้กะสิเป็นตำข้าวโพดกุ้งสดเนาะค่ะ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลย ค่ะ แล้วก็ข้าวโพดเต็มถ้วย <laughs> ค่ะ เฮากะมาเฮ็ดขั้นตอนการตำกันเลยเนาะ ใส่บักพริกคือเก่า แต่เทื่อนี้เฮาสิบ่ใส่กระเทียมเด้อค่ะ เพราะว่ามันสิย้านมันขิวเนาะ ก็เลยบ่ใส่ค่ะ นี่ค่ะ ตำบักพริกได้ที่ประมาณนี้แล้ว เฮาก็สิใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลทราย ผงนัว น้ำปลาค่ะ แล้วก็ปลาแดกตวง บักนาวค่ะ ใส่เปลือกพร้อม ชิมเบิ่งค่ะ อื้อหือ ข้าวโพด กุ้งสด แล้วก็ถึงเวลาที่สาวภูพานรอคอยแล้วเนาะค่ะ คือการกินค่ะ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ แซ่บๆนัวๆทุกผู้ทุกคน มื้อนี้สาวภูพานขออนุญาตใส่ช้อน เนื่องจากตำข้าวโพดมันหยิบบ่ได้นะคะ นี่เบิ่งแหน่ ข้าวโพดเหลือง อันนี้ปลูกเองนะคะ ข้าวโพดนี่ค่ะ สิบอกไว้ก่อน <laughs> อื้อหือ อื้อหือ ผักข้างเคียงเราก็สิมี มะระขี้นก แล้วก็ผักโหระพาเนาะค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง สดๆ ต้มกุ้งตัวใหญ่แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะ มากินนำกัน นัวคัก นัวแฮง มื้อนี้บรรยากาศก็บ่ร้อนปานใดเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเรา เนื่องจากฝนตกบ่อยอยู่ค่ะ ช่วงนี้ ก็เลยบ่ค่อยร้อนปานใด กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นเหมาะกับบรรยากาศคัก นัวจวดจาดคักพี่น้อง คลิปนี้สาวภูพานก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้สาวภูพานแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย